เปิดเจอคลิปของ ครูบาอาจารย์หรืออาจารย์พรหมญาณรัตนญาณวิโมกข์ที่ได้ เคยทำนายไว้ว่า มีการกราดยิงจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งอาจารย์ได้ทำนายไว้โอ้โหอย่างแม่นยำมากๆไปดูกันเลยค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ผมทายผมทายไว้นะครับ คือเรื่องที่เป็นเรื่องที่ผมกังวลอีกเรื่องหนึ่งนะครับ สิ่งที่เห็นนะฮะคือเราจะบอกว่าผมเนี่ยไม่สบายใจนะครับ ผมเห็นเรื่องของการกราดยิงกันนะ กราดยิงกันนะฮะในพื้นที่ที่ เป็นเรื่องของความขัดแย้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทหารนะครับ หรือคนที่สติไม่ดีในแหล่งชุมชนสองจุดเนี่ยต้องระวังนะครับ ถ้าคุณเคยเห็นเหตุการณ์ที่โคราชนะครับ ที่มีความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์แล้วก็มีทหารคนหนึ่งถือปืนเข้าไปในห้างใหญ่ห้างหนึ่งแล้วก็กราดยิงบุคคล เรียกว่าไม่เลือกหน้าเลยในห้าง เกิดโศกนาฏกรรมคนเสียชีวิตเป็นสิบสิบคน ผมก็เห็นเหตุการณ์นั้นเหมือนกันนะแต่ไม่รู้ในช่วงเวลาและสถานที่ ดังนั้นจะเตือนนะฮะว่าใครนะครับที่มีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของ การคุ้มครองความปลอดภัยในเรื่องของอาวุธปืนอาวุธสงครามเป็นเรื่องที่อันตราย ก็ขอให้ดูกระแลอย่างใกล้ชิด อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องเตือนอีกเรื่องหนึ่ง